สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลง กลับมาอีกครั้งกับ Pro diary ครับผม สำหรับวันนี้ Pro diary ของเรา อี พี นี้ ถ้าใครเห็น หน้าปกคลิปแล้ว ก็บอกว่าก็ต้องมีต้องต้องคนที่เล่นนะนะ ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยพี่นี่มัน สุราเนนซิสไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่นะจ๊ะ นี่คือ bracteosa นะจ๊ะ Pro diary วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับมันกัน อ่ะ bracteosa ของเรา ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ สี่ห้า โคน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเสือที่อยู่บน ที่สูงบนเขา เสือบนเขา เสือยังไงอะ ไม่ใช่พื้นราบอะนะ อ่ะ เรามาดูกันว่า bracteosa เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง และบางคนที่พอจะรู้จักมันหรือเคยเห็นมันเนี่ยทำไมพี่มันมันเหมือนสุราจังเลย อยู่ตรงนี้แล้ว เดนดันดันดันทันทันทัน อันนี้ bracteosa นะจ๊ะ นี่ครับ Nepenthes bracteosa มีสองต้น ต้นนี้นะ แล้วต้นนี้ต้นหนึ่ง จริงๆมีมีสี่สิ ไม่ใช่สอง เดี๋ยวหยิบให้ดูดีกว่าตากล้อง อ่า เดี๋ยวหยิบให้ดู อืม เดี๋ยวไปหยิบวางขึ้นไปให้ดู อ่า bracteosa ของเรา เป็นไงบ้าง นี่ยังไม่ได้เอาสุราษฎร์วางนะ นี่คือ bracteosa หมด Nepenthes bracteosa หรือเสือนคร ก็คือนครศรีธรรมราช นะจ๊ะ ตัวนี้พบเจอที่นครศรีธรรมราชเป็นต้องบอกว่าเป็นไม้ใหม่ที่อายุประมาณไม่ใช่ที่อายุที่พบเจอ เกือบสิบปีแล้วเหมือนกัน <laughs> เจ็ดแปดปีได้มั้งนะโดย ดร.ต้นสัญญานุลอองของเรานั่นเองนะผมตัวนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าคนที่ไปเจอจริงๆคือมันเป็นเส้นทางเดินเขา เดินเทรลวิ่งเทรลของนักวิ่งเทรลเขาอะแล้วก็ไปพบเจออ่าแล้วก็มา อ่าดร.ต้นไปสำรวจดูแล้วก็เก็บตัวอย่างอะไรมา แล้วก็มาได้ข้อสรุปว่ามันคือตัวใหม่นะจ๊ะอันนี้ถ้าเห็นชัดก็คือนี่ นี่คือหม้อมันจริงๆให้ดูตัวอย่างในรูปธรรมชาตินะเดี๋ยว ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะจ๊ะทุกคน เราจะพาทุกคน ไปดูในธรรมชาติด้วย ว่ามันแตกต่างจากสุราษฎร์เนนซิสยังไงและถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปในพื้นที่ของสุราษฎร์เนนซิสที่เข้าไปแสนยากณตอนนี้ยาก เพราะมันอยู่กลางเรือนจำ <laughs> ถ้าเรามีโอกาสนะก็จะพาไปด้วยดูความแตกต่างระหว่างเสือนครและเสือสุราษฎร์กัน ไม่ไม่ยังไงดีอ่ะนี่คือเมื่อกี้ภาพตัวอย่างใช่ไหมแล้วเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้แตกต่างใช่ไหมถ้าดู ตาเปล่าจริงๆมันจะมีความรู้สึกว่าถ้าคนเห็นบ่อยแล้วผมเห็นเริ่มเห็นบ่อยแล้ว ถ้าเทียบกับสุราษฎร์ก็เออมันมันแปลกๆมันแปลกๆแต่บอกถ้าบอกว่าอันนี้เป็นสุราษฎร์ แปลกๆเว้ย สุราษฎร์เหรอวะ เออแปลกๆแต่สุราษฎร์อ่ะมันมีอะไรที่มันแบบ คล้ายๆแบบตัวอย่างนี้มีอ่ะ กล้องคิดปึ๊บปึ๊บแล้วก็ถอยไป ช้าๆนะ เดี๋ยวเราไปหาสุราษฎร์มาให้ให้ให้ดูกันอันนี้ตกกัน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 นะนะนะ จุดจุดปุ๊บ หันฟืดไปแล้วตามไม้ไป นี่สุราษฎร์โคนไม่สวย สุราษฎร์โคนไม่สวยของเรา ตัวนี้อีกโคนหนึ่งนะ แต่มันมันเป็นโคนไม่สวยอะโคนยาวนะเดี๋ยวเราจะหยิบสุราษฎร์ แต่ว่าอันนี้มันจะไปเทียบกับสุราษฎร์โคน โคนสวยมันก็มันก็จะเห็นชัดหน่อยแต่ถ้าไปเทียบกับสุราษฎร์โคนไม่สวยมันก็ไม่ชัดมาก อันนี้อันนั้นคือ เดี๋ยวหยิบอันนั้นมาดูก็ได้แต่มันใหญ่ว่ะ <laughs> จริงๆมันต่างนะ ต้องบอกต้องบอกงี้ว่ามันต่างแล้วหยิบสุราษฎร์สองโคนนี้มาก็ได้ สุราษฎร์อ่ะมันมีหลายโคนเพราะว่าเสือต้องบอกว่าเสือพื้นราบ มีความหลากหลายฟอร์มมากกว่าเสือที่มันอยู่บนเขา หนักจัง หนักเลย มา เรามาเทียบให้ดู สุราษฎร์เทนซิสนะตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งของ Cap Knowledge เรา แต่ว่าเป็นโคนไม่สวยอะ่ะเพราะว่ามันโคนยาวเหยียดเลยดูดิไม่สวย คนนี้ไม่สวย เพราะเป็นโคนยาวไม่นิยมกันเขาจะนิยมโคนนี้จ้ะ สุราษฎร์ ป้อมป้อม สุราษฎร์เหมือนกันนะเห็นนะ ความหลากหลายฟอร์มมันก็แบบว่า คนละ คนละเรื่องกันเลยอ่ะ อืม ไม่เหมือนกันเลย ถ้าถ้าบอกว่าแคมโปยังแต่ก็ยังไม่ใช่แคมโปอยู่ดี ยังไงก็สุราษฎร์ แคมโปใบมันไม่ไม่แหลมอย่างงี้ อ่ะ เรามาดูทีละตัวก่อนนะแล้วค่อยเปรียบเทียบ มาดูที่ bracteosa กันก่อน คือตัวเนี้ย ตัวแรกต้นนี้ต้นแรกที่ได้มาจาก ดรต้นนะจ๊ะก็ ยังยังไม่พีคเท่าอันนี้อันนี้ได้มาไม่นานเอง เรามาดูอันอันไม่เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้เห็นใหญ่กว่านะนี่คือ bracteosa ชัดๆ bracteosa ไม่มีขนเลย เรียบเรียบนะคือคือมันอาจจะมีแบบว่าขนที่เราจับมันสักๆนิดนึงแต่ว่าเราไม่เห็นขนชัดเลยเพราะว่าจริงมันเรียบแล้วว่าผนังหม้อนี่คือบางมากเลยนะตัวหม้อเลยบางมากแล้วบนบนใบอะไรเนี้ย แทบจะไม่มีขนเลย ไม่มีเลยดีกว่าใช้คำว่าไม่มีจริงๆอ่ะมันมีแหละแต่ว่ามีแบบแหลมๆแบบติ๊ดๆๆแต่อันเนี้ย bracteosa เนี่ยเอาจริงๆถ้าแบบเทียบกับด้วยสายตานะ มันจะไม่เห็นขน มันจะไม่รู้สึกว่ามันมีขนน่ะ อืมจริงๆอ่ะเสือทุกตัวมันก็มีขนหมดแหละแต่มีมากมีน้อยหรือมีตรงไหนอะไรยังไงมันแตกต่างกันออกไป อืม และอีกอย่างคือที่สำคัญที่เขาแยกกันน่ะมันไม่ได้แค่แยกแค่ว่าใบหม้อ ต้นเขาแยกตรงตรงช่อดอกด้วยพอดียังไม่ออกดอกแน่นอน <laughs> เราดูกันแค่กายภาพกายวิภาคของมันตรงนี้แค่นี้แหละว่าแหมพูดทางการอ่ะไม่ใช่อ่ะไม่เอาดูกันแค่รูปลักษณ์ของมันแล้วกัน นะมันไม่มีขน bracteosa ไม่มีขนบางทีอาจจะมีติ่งอย่างนี้เหมือนสุราษฎร์นะ ติ่งใต้ใต้ฝาเนี่ย อาจจะมีเหมือนกันจับจับเนี่ยเหมือนสุราษฎร์แต่ว่ามันจะไม่มีขนเดี๋ยวเราค่อยไปเทียบดูส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็คล้ายๆอีกฟอร์มนึงจะป้อมกว่าหน่อยนึง อ่ามันจะไม่มีฟอร์มที่แตกต่างกันมากเดี๋ยวไว้ถ้าถึง อี พี ที่ไปลุยเสือนครเราจะได้เห็นกันชัดๆและอีกอย่างนะจะบอกว่าเสือนครเนี่ยอยู่ข้างบนเขาประมาณ สี่ห้าร้อย เมตร หกร้อย เมตรเนี่ย ก็คือกลางคืนอาจจะประมาณ ยี่สิบห้า องศา สาม ยี่สิบห้า องศาก็ได้แล้วก็กลางวันเนี่ยอาจจะประมาณ สามสิบ กว่า ทำให้สามสอง สามสาม อะไรเงี้ย เอ่อมันไม่มีแบบเป็นดินคือมันเป็นหิน ก็เป็นเนี่ยผมถึงใส่พวกอีพวกอ่าหินภูเขาไฟผสมพวกมะพร้าวสับเล็กน้อยหินภูเขาไฟสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน ดูต้นเล็กเนี่ยอ่ะ ต้นเล็กก็เหมือนกันแต่ว่าว่าหล่อน้ำนะถ้าไม่หล่อน้ำก็โตช้าเหมือนกันนะคือว่าในเนี่ยเนี่ย เนี่ยเหมือนสุราษฎร์ ตัวนี้เนี่ยออกแนวไปทางสุราษฎร์เยอะเลยปีกใหญ่ๆกว้างๆเหมือนสุราษฎร์เลย เนี่ยคล้ายๆกันเลย จริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนได้มาเนี่ยผมแยกหน่อมาจากอันนี้ด้วยเพราะมันมันมีสามหน่อส่วนแต่ว่าไม่รู้ว่าโคนเดียวกันไหมเพราะเขาเพาะเมล็ดอะนะ อืม ประมาณนี้แล้วทีนี้ สุราเนซิสเราทำ Pro diary ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันต่อไหม คือไม่ต้องเทียบกับเสืออื่นก็ได้มาเทียบกับเสือเสือสุราษฎร์เนี่ยแหละเพราะเสือสุราษฎร์นครอยู่ติดกันนะจังหวัด ก็ให้เห็นกันชัด เรามาดูกับตัวไม่สวยก่อนดีกว่าไหม ถ้าตัวไม่สวยมันจะ เอาไม่เอาไม่เอาดูตัวสวยก่อนเพราะว่ามันชัด นะตัวไม่สวยเราค่อยมาดูอีกทีเราไปดูกันชัดๆสุราษฎร์จริงๆแล้วฟอร์มที่สวยก็คือฟอร์มแบบนี้ เนี่ย สุราษฎร์เนี่ยมันนอกจากจะไปเหมือน bracteosa แล้วนะผมจะบอกให้ว่า มันจะไปเหมือนกับ มันจะไปเหมือนกับ ทอริไอเวียดนาม ทอริไอเวียดนามเรายังไม่ทำ Pro diary เดี๋ยวเราค่อยไปดูมันละกัน นะ นี่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วถ้าถ้าเป็นเทียบกับฟอร์มสวยยังไง ยังไงก็ไม่เหมือนกันเห็นนะ ถูกป่ะ นี่ฟอร์มสวยนะสุราษฎร์ฟอร์มสวยกับ bracteosa อืมอ่ะแล้วเมื่อดูใบสุราษฎร์ฟอร์มสวยใบมีขนนิดนึงเห็นไหมกับมะหยี่ แสงส่องก็เราจะเห็นแต่ว่าบรา bracteosa ไม่มี ใบเรียบเลย ชัดเจน นะ สุราษฎร์เนี่ยถ้าเป็นฟอร์มสวย มันจะไปออกแนวทอริไอ ฟอร์มสวย คล้ายกันเนี่ยงงงงเสืองง <laughs> กูก็งง <laughs> งงงงอยู่แล้วเออ แต่ถ้าเห็นบ่อยไม่งงหรอกมั้ง <laughs> อ่ะแล้วมาดูฟอร์มไม่สวยกันบ้าง สุราษฎร์ฟอร์มไม่สวยเรามาเทียบดูนะ หนักจัง นี่อ่ะมาใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง ใบ แล้วก็คือใบนะ ฟอร์มไม่สวยบางทีมันก็ไม่มีขนเห็นไหมขนไม่ค่อยมีเหมือนกัน จับจับดูไม่มีขนแต่มันจะมีลายขนลายขนที่ที่ที่อ่าสายดิ่งตรงนี้ ปึ๊บปลายปลาย นี่นี่ดูปลายนิ้วไล่ไล่ลงมานะ ถ้าแสงส่องมันจะมีชัดชัดกว่าตัว bracteosa แต่ bracteosa ก็ไม่ใช่ไม่มีบางโคนก็มีนะ อืม แต่ใบเนี่ย เอาจริงๆใบมันก็ใหญ่พอกันไล่กันด้วยเอ้าแล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะก็ช่อดอก ถ้าถึงที่สุดนะ มันก็จะเป็นตัวของช่อดอก อืมมีช่อดอกมีก้านมีใบแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าไม่ละเอียดเท่าขนาดนั้นเดี๋ยวจะใส่ข้ออาจจะใส่ข้อมูลลงไปเรื่องช่อดอก ฝั่งไหนไม่รู้อ่ะอ่านเอา ทีหนึ่ง ถ้าอย่างเงี้ย เราดูหลายปัจจัยดูเทียบกันใบใบ bracteosa เนี่ยใบมันอ่อน สุราษฎร์เนี่ยตัวไม่สวยนะพูดถึงตัวไม่สวยใบมันแข็ง ใบมันแข็งอ่าใบอ่อน เออมันอ่อนกว่ามันบางกว่าใบแข็ง แล้วก็หม้อผนังหม้อโห bracteosa อ่อนกว่า สุราษฎร์ มันยังแข็งกว่าหนารู้สึกจับไปแล้วรู้สึกว่ามันหนากว่า โคนต้น bracteosa เนี่ยมัน เล็ก อ่อนๆดูปกเปียกอะแต่สุราษฎร์ยังดูแบบเหนียวเหนียวแข็งแข็ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะณตอนนี้มันยังเล็ก มันยังแยกยาก ถ้าจะแยกง่ายคือต้องเต็มฟอร์ม อีก ต้องบอกเลยว่าถ้าโคนไม่สวยมาปะกับ bracteosa นะสุราษฎร์เนี่ยงง <laughs> งงตีไก่ตาแตกเลย <laughs> แต่ถ้าโคนไม่สวยไอ้คนสวยอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วมันโอ้ยเนี่ยสุราษฎร์มันเห็นเห็นกันอยู่แต่ถ้าเกิดว่า โคนไม่สวยมาปะกันเนี่ย อืม มันสุราษฎร์หรือ bracteosa กันแน่นะ นะแล้วราคาต้องบอกก่อนนะราคา สุราษฎร์มันอยากมีหลายราคาส่วน bracteosa เนี่ย ตอนนี้ถ้ามีขายหลักๆคนเดียวแน่นอนก็เป็นดร.ต้นแหละอืมเพราะคนอื่นก็คงยังไม่มีไว้ในครอบครองและอีกอย่างมันเป็นไม้ที่แบบว่าต้องบอกว่า คือไงดีอ่ะถ้าเลือกก็สุราษฎร์ดีกว่ามั้งแต่จริงๆอ่ะให้เห็นรูปตัวอย่างไปแล้วที่ผ่านมา หลายนาทีก่อนที่โชว์ให้ดูอ่ะถ้าต้นใหญ่มันสวยนะแล้วปากก็หนาถ้าต้นใหญ่จริงๆฟอร์มปากอะไรมันก็หนากว่าสุราษฎร์ ถ้าเต็มฟอร์ม นี่พอดีมันยังไม่เต็มฟอร์มมันก็จะออกคล้ายๆกับสุราษฎร์เนนซิส อืม ลูกผสมยังไม่ต้องถามเพราะยังไม่มีเพราะมันถือว่ายังเป็นไม้ ไม้ใหม่อยู่ ยังยังไม่มีไม่รู้ว่าดร.ต้นมีผสมอะไรไหมถ้ามีจะขึ้นรูปให้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไร อืมส่วนการเลี้ยง สำหรับ bracteosa สุราษฎร์เนนซิส สุราษฎร์เนนซิสแดดเปรี้ยงได้ร้อยเลย ไม่ถึงกับเปรี้ยงดีกว่าเพราะว่ามันอยู่เป็นดง ขึ้นเป็นดงอันนี้ เออนี่นี่ ก็เดินมาเลยนี่ก็ขี้เกียจดึงภาพมา เอาแค่ตรงนี้พอ feel สุราษฎร์เนนซิสประมาณอย่างนี้อ่ะพอ นี่ เนี่ยแดดส่องเนี่ยมันก็จะมีพวก หญ้าพวกอะไรขึ้นสุราษฎร์เนนซิสผมก็มีวางไว้ไม่ต้องเดินนะ เนี่ยนี่ก็อยู่อย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่า เป็นแดดลำไรอะไรเงี้ยแค่นี้ร้อนแล้วกลับไป ประมาณนี้ เออ แต่ bracteosa มันไม่ได้อยู่อย่างสุราษฎร์ไงเพราะอันนี้มันเป็นเสือพื้นราบ สุราษฎร์อะเสือพื้นราบแต่ bracteosa มันเสือบนเขา ก็คือตามในคลิปตามในภาพนั้นอะ โขดหินใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็เป็นไหลเป็นเป็นเป็นทางเขาใช่ไหมแต่ว่าก็อยู่ตรงโขดหิน ไม่เหมือนกัน ความหลากหลายก็ต่างกัน แล้วมันอยู่เป็นเอกเทศไม่มีอะไรเจือปน อืม ไม่มีอะไรเจือปน สุราษฎร์สุราษฎร์ตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าอัปเดตใหม่คือ แหล่งของมันหลัก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปอยู่ตรงกลางเรือนจำสุราจังหวัดสุราษฎร์แล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาไปนะ ถ้าเราเข้าไปได้นะสุราษฎร์เนนซิสส่วน bracteosa เราได้ไปแน่ โอกาสได้ไปสูง นะก็รอติดตามกันใน Pro Nepenthes South of Thailand Season ทรี หรืออาจจะ Season โฟร์ จริงๆเราก็โพธนาว่า Season ทรีแต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ Season โฟร์นะก็ตามไป นะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้อ๋อเมื่อกี้ค้างไว้ที่สนนราคาเดี๋ยวก่อน สุราษฎร์มีหลายราคาก็คือห้าร้อยขึ้นไปจนถึงหลักพันสองพันอะไรเลยนะ เออไอฟอร์มกลมๆอย่างเงี้ยมันก็จะแพงคือซึ่งซึ่งบอกไปแล้วใน Pro diary สุราเนนซิสแต่ bracteosa เนี่ยรู้สึกว่า แปดร้อยถึงพัน up เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ที่ ต้องบอกว่าเป็นไม้เฉพาะแล้วกัน bracteosa มันเป็นไม้เฉพาะแบบ สำหรับ collector ที่แบบอยากสะสมเสือ อืม คนที่แบบสะสมไม้ไทยสะสมเสือ ควรเก็บ ถ้าถ้าถ้ามีมาขาย นะควรเก็บแต่หลายๆคนก็จะมองว่าเหมือนกับมัน เก็บ bracteosa เก็บสุราษฎร์เก็บสุราษฎร์ดีกว่าแต่จริงๆแล้วถ้าเต็มฟอร์มไม่เหมือนกันนะ อืมอ่ะเทียบให้ดูอีกรูปไม่ใช่อีกรูปเทียบให้ดูอีกครั้งเต็มฟอร์มของ bracteosa และ สุราษฎร์เนนซิส สุราษฎร์อ่ะมันไม่ได้ใหญ่มากแต่บางบางฟอร์มก็ใหญ่บางฟอร์มก็ไม่ได้ใหญ่มากอย่างไอเนี้ยมันก็ใหญ่อยู่แต่ก็อาจจะใหญ่กว่านี้ แต่ bracteosa คือใหญ่เลย นะปัจจัยก็ความชื้น เอ่อแดด อ๋อนิดนึงบาเมื่อกี้บอกสุราษฎร์อยู่ตรงนู้นใช่ไหมแต่ bracteosa ผมไว้ข้างในนี้นะไม่ได้ไว้แดดเปรี้ยงไม่กล้าแดดเปรี้ยงเพราะว่า เอ่อแดดเปรี้ยงก็ไม่รู้ว่าจะแบบทนได้ขนาดไหนเพราะมันอยู่เป็นเสือบนภูเขา อืมแต่แต่สำหรับมาเลี้ยงนี่ดูก็มันไม่ได้ยากมาก ยากเอามายากไหม ถ้าคนยังจับทางไม่ถูกก็ว่ายังจับก็ว่ายังยากอยู่นิดนึงแต่ถ้าเกิดคนจับทางได้คือเลี้ยงหม้อรอดอะไรได้ สบายถ้าใครจะรอรอของผมนี่ต้องรอหน่อยนะเพราะว่าต้องรอหน่อรออะไรออกมาแล้วรอทำรอทำรอเสียบยอดหรืออะไรก็ว่าไปแต่ถ้าใคร อยากจะได้เลยเร็วๆก็ กระบี่ Carnivorous ติดต่อเขาได้ นะสำหรับสำหรับ bracteosa นะ แล้วก็สำหรับ Pro Diary เดือนหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามนะช่วงนี้เราโปรโมทไม้ไทยเยอะหน่อย นะเดี๋ยวคนใหม่จะไม่รู้จักเอารู้จักแต่ไม้นอก <laughs> ไม้นอกเดี๋ยวเราก็มีมาสลับมาเรื่อยๆวันเพราะงั้นพวกพวกมันเนี่ยก็กรุณารอกันหน่อยนะจ๊ะและอีกอย่างคือเราตายไปเยอะด้วย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกต้องไปหาไม้ใหม่มาใครมีก็ สนับสนุนมาได้นะอืม สุดท้ายเราก็จะฝากตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนช่อง ตอนนี้เราเปิดร้านที่ในวงในนะไลแมน ก็ กาแฟสล็อต Roasted Coffee ของร้านเราที่อยู่ในนั้น ใครอยากสนับสนุนช่องก็ไปสั่งกันได้หรือสั่งจากทางเพจก็ได้ก็ได้อีกราคาหนึ่ง <laughs> นะเพราะงั้นก็ ไปตามกันได้ที่เพจ Slot Roasted Coffee ทำกาแฟของเราแล้วก็ใครไม่กินกาแฟก็ เรามี Super Thanks เราก็ชอบคลิปไหนถูกใจคลิปไหนให้ Super Thanks คลิปนั้น นะข้างล่างใต้คลิปมีเขียนคำว่า Super Thanks Thanks กึกกึกกึก ให้เท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่สิบร้อยไปถึงหลักพันก็ได้ถ้าชอบมาก นะก็เพื่อสนับสนุนการเดินทางของเราที่ลงใต้ไปด้วยและในอนาคต ถ้าถึงแสน sub และดูกันเยอะด้วยนะ ถึงแสน sub ดูกันเยอะเราก็จะอาจจะไปพบปะกับโปรต่างประเทศกันบ้าง แต่ตอนนี้เราไม่มีทุน <laughs> รอ เอฟ ซี สนับสนุนเพราะนั้นสำหรับ Pro Diary Bracteosa Nepenthes bracteosa ก็เท่านี้ เจอกันใหม่ Pro Diary เดือนหน้า